การพัฒนาสนามบินดอนเมืองในเฟสที่สามมาดูค่ะเพราะว่างบลงทุนโดยที่ครม.มีการอนุมัติไปแล้วเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยคือ สามหมื่นหกพัน กว่าล้าน เป้าหมายเลยคือการรับนักท่องเที่ยวให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นว่ารายได้เนี่ยจะเข้าประเทศมากขึ้นนั่นเองการกระตุ้นการใช้จ่ายจากปัจจุบัน
ค่ะ
สามสิบ ล้านคนจะเป็น สี่สิบ ล้านคนต่อปีในการรองรับผู้โดยสาร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบินดอนเมืองถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นกับคนไทยแต่นั่นก็ถือว่าเป็นการที่จะทำให้ความเชื่อมั่นในการที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยและก็สนามบินดอนเมืองถือว่าเป็นประตูด่านแรกที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาถึงที่สนามบินดอนเมืองค่ะต้องบอกว่าส่วนใหญ่คือเป็น international เนี่ยอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ใช
แต่คนที่เที่ยวในกรุงเทพเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเขาอยากจะเดินทางไปภูมิภาคอื่นๆเช่นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานต่างๆและไปเมืองรองต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมาเดินทางที่สนามบินดอนเมืองกันทั้งนั้นเลย
่ และมีผู้เดินทางมาใช้สนามบินแห่งนี้เนี่ยเฉลี่ยถึง เจ็ดหมื่น คนต่อวัน
ต่อวันนะคะ
ไม่น้อยเลยค่ะ
แล้วก็การขยายสนามบินดอนเมืองนี่ก็อยู่ในแผนอยู่แล้วซึ่งทางครม.ก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทจะเป็นการขยายสนามบินดอนเมืองให้มากยิ่งขึ้น
อืม
ทีนี้มาดูสำหรับตัวเลขค่ะต่อวัน เจ็ดหมื่น
ค่ะ
คนต่อวันเลยนะคะ
เยอะมากค่ะ
เป็นจำนวนไม่น้อยนะคะแล้วก็เป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คนต่อวัน
ค่ะ
ส่วนผู้โดยสารภายในประเทศอย่างที่บอกไปส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางไปต่างจังหวัดกัน
มากกว่า ค่ะ
ก็ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย คนต่อวัน
ใช่ค่ะ เที่ยวบินท่าอากาศยานดอนเมืองเองนะคะ เป็นเที่ยวบินจองเวลาทำการบินหรือว่าสล็อตเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เที่ยวบินต่อวันค่ะ นี่คือข้อมูล แปด กุมภาพันธ์ หกหก นะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะการเดินทางต่างๆที่จะต้องผ่านสนามบินเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่จะต้องดูแลสำหรับผู้โดยสารนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัย
ใช่ค่ะ
แต่เหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้หลายๆคนมองเห็นถึงความไม่มั่นใจความไม่เชื่อมั่นจนถึงขนาดท่านผู้อำนวยการสนามบินดอนเมืองเนี่ยต้องออกมาบอกว่าตอนนี้
ผู้อำนวยการ ค่ะ
ทางเลื่อนที่เป็นทางลาดธรรมดาทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเนี่ยจะต้องปิดไว้ก่อนแล้วก็จะต้องมีการสอบสวนทีหลังทีนี้ในรายละเอียดค่ะหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็คำอธิบายหรือว่าคำชี้แจงจากทางท่าอากาศยานดอนเมืองจะเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงนี้กันก่อนค่ะ
ตัวสุดท้ายแต่จริงๆที่ตรวจสภาพมาเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีสะดุดตัวอุปกรณ์เนี่ยจะไม่มีสะดุดเลยนะครับแต่อันนี้ผมผมขอหาสาเหตุอาจจะเป็นมีความเป็นไปได้ว่าการออกแบบหรือการอะไรที่ที่เป็นตัวตัวหวีตัวสุดท้ายเนี่ยมันมีความเปราะบางหรือมันทนถาวรหรือมีไว้เพื่อ safety ยังไงนะครับแล้วเรามี auto safety switch เนี่ยเอ่อมันจะทำงานอัตโนมัติเองเนี่ยเอ่อตอนนี้ทำไมถึงทำงานล่าช้าหรือไม่ทำงานอันนี้เดี๋ยวขอหาสาเหตุข้อเท็จจริงก่อนนะครับคือหวีตัวนี้นะครับเอ่อเราจะดูจากตัวร่องหวีนะครับ ถ้ามันมีซี่หัก เกินกว่าสองซี่ขึ้นไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนทันที นะครับแต่ถ้ายังไม่หักเนี่ยก็ยังใช้ต่อ นะครับโดยปกติมันมันก็จะครบหมดอยู่แล้วครับวันนี้ที่ได้รับข้อมูลเลยนะครับ ไม่หักเลยนะครับแต่ภาพที่ออกไปหักเพราะว่าเหมือนกับตัวล้อล้อกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าลากเนี่ยมันมีการงัดกันอยู่พองัดกันอยู่มันก็เลยแตกภาพที่เห็นมันก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ได้เปลี่ยนมัน
คุณผู้ชมคะมาดูก่อนเพราะความสำคัญของสนามบินดอนเมืองจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสนามบินแรกในประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเป็นสนามบินที่เก่าแก่แต่ว่ามีการจัดอันดับนี่นะคะซึ่งถือว่าเป็นสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกไม่ใช่อันตรายในแง่ของการใช้ทางเลื่อนนะแต่ว่าเป็นสนามบินที่เรื่องของลักษณะการก่อสร้างรวมถึงเรื่องของสภาพอากาศ
ค่ะ อืม
รันเวย์ต่างๆนี่นะคะถูกจัดอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบหก ของ ยี่สิบเก้า สนามบินที่อันตรายที่สุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเทศที่พัฒนาแล้วก็ถูกจัดอันดับอยู่ในสนามบินที่มีความอันตรายด้วยเช่นเดียวกันนะ ญี่ปุ่น สกอตแลนด์ นิวซีแลนด์ก็มีอยู่ด้วยนะคะ อืม อย่างที่ได้เห็นรายนามตามนี้เลยนะคะ
ค่ะเราอยู่ที่อันดับที่
ถ้าดู
สิบหก นะแต่ว่าอย่างที่คั่นไซญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆคนใช้บริการสนามบินนี้ว่าจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นไปโอซาก้าไปอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะเป็นสนามบินคันไซ
ใช ค่ะ อืม
ถามว่าทำไมเขาถึงจัดอันดับนี้แล้วเงื่อนไขต่างๆที่บอกว่าเป็นสนามบินที่อันตรายเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาดูหลายอย่างนะคะสำหรับสาเหตุในการนำมาจัดลำดับค่ะ ทั้งทำเลที่ตั้ง ระดับความสูง สภาพอากาศกระแสลมภัยพิบัติว่ามีไหม ตำแหน่งความยาวของรันเวย์ถูกนำมาคำนวณด้วยค่ะ รวมไปถึงความไม่สงบทางการเมืองและสังคมด้วยเหมือนกัน
จำกันได้นะคะว่าสนามบินดอนเมืองเนี่ยเคยถูกน้ำท่วม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของรันเวย์เรื่องของอะไรเช่นเดียวกันแต่ในเมื่อถูกจัดอันดับแบบนี้แล้วเนี่ยภายในตัวอาคารต้องมีความปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็ให้ความมั่นใจให้ได้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่เดินทางหรือว่าผู้โดยสารต่างๆที่จะอยู่ในอาคารต้องมีความปลอดภัยเป็นสำคัญ
ใช่ค่ะ และสนามบินดอนเมืองเองเนี่ยก็เคยได้มีการอนุมัติงบประมาณเพื่อที่จะมาฟื้นฟูพัฒนานะคะ เป็นเฟสสามแล้วทั้งด้านอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยที่ต้องมาควบคู่กัน
อย่างตัวทางเลื่อนที่มีปัญหานะคะทั้งอาคารเองที่เกิดเหตุเนี่ยคือเป็นอาคารสองทางด้านใต้
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอาคาร International ต่างๆเนี่ยเขามีทางเลื่อนแบบเนี้ย เป็นทางเรียบเนี่ยนะคะอยู่ทั้งหมดยี่สิบ
ทางเรียบแนวราบ
ตัวเมื่อวานท่านท่านผู้อำนวยการสนามบินดอนเมืองได้อธิบายไว้
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ตัวเนี่ยคุณผู้ชมคะใช้มาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปีถ้าหากย้อนกลับไปเนี่ยก็คือแหมเทคโนโลยีนี้มัน สามสิบ กว่าปีแล้วแต่ถามว่ายังใช้ได้ก็คือยังนำมาใช้อยู่ในสนามบินดอนเมืองการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสำหรับ
ค่ะ
ยี่สิบ ตัวเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว หก ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม ค่ะ
หก ตัวส่วนอีก สิบสี่ ตัวเนี่ยยังเป็นเทคโนโลยีเก่าอยู่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นการพัฒนาสนามบินดอนเมืองในเฟสที่ สาม มาดูค่ะเพราะว่างบลงทุนโดยที่ครม.มีการอนุมัติไปแล้วเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยคือ สามหมื่นหกพัน กว่าล้านนี่เริ่มตั้งแต่เรื่องของการ ประมูลจ้างที่ปรึกษาออกแบบโครงการผ่าน อี ไอ เอ แล้วด้วยนะคะในปี หกห้าครม.อนุมัติไปเมื่อปี
ค่ะ
หกห้า เช่นเดียวกันในเดือนพฤศจิกายน สามหมื่นหกพัน
นี่แหละ
ล้าน
ค่ะ
ปี หกหก มีการประมูลงานก่อสร้างแล้วก็จะมีการเริ่มก่อสร้างแล้วก็คาดว่าปี เจ็ด สอง จะเปิดครบทั้งโครงการในการเห็นโฉมของสนามบินดอนเมืองในเฟสที่สาม
ค่ะ ทีนี้วัตถุประสงค์ในการที่จะมาฟื้นฟูทำอะไรกันบ้าง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยค่ะเขาได้มีการศึกษาแล้วก็ทำ อี ไอ เอ โครงการพัฒนาท่าอากาศยานกรุงเทพก่อนนะคะ ให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านคนต่อปี จากนั้นปีต่อมาก็เกิดน้ำท่วมอย่างที่คุณวิลาสินีได้เล่าไป ทำให้เสียหายเยอะเลยค่ะ ต้องปรับปรุงหลายส่วน จากนั้นค่ะมีการพัฒนาสนามบินดอนเมืองตามผลการศึกษาเดิมก็คือตั้งแต่ปี สี่สาม มา แต่ว่าต้องอัปเดตให้เป็นปัจจุบันมากขึ้น ก็จะมีการพัฒนาที่เปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่เสนอไว้ใน อี ไอ เอ เดิมนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องศึกษาเปลี่ยนแปลงรายละเอียด อี ไอ เอ ของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วย
การปรับปรุงต่างๆเนี่ยจะมีขั้นมีตอนนะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นลำดับงานออกแบบก็มี
ค่ะ
งานก่อสร้างก็มีนะคะซึ่งงานออกแบบไปเริ่มไปแล้วล่ะค่ะแล้วก็จะสิ้นสุดปีหกหกพอออกแบบเสร็จอะไรเสร็จก็ถึงจะเริ่มก่อสร้าง
ใช่ ก่อสร้าง
นะคะก็คาดว่าประมาณสักปีเจ็ดสองแต่ว่าเป้าหมายเลยคือการรับนักท่องเที่ยวให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
สี่สิบล้านคน
นั่นหมายถึงว่ารายได้เนี่ยจะเข้าประเทศมากขึ้นนั่นเองการกระตุ้นการใช้จ่ายจากปัจจุบันสามสิบล้านคนจะเป็นสี่สิบล้านคนต่อปีในการรองรับผู้โดยสารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูค่ะเพราะว่าพื้นที่อย่าง terminal ต่างๆเนี่ยเดิมก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณแสนตารางเมตรนะคะในประเทศนะ
อืม ค่ะ
เพิ่มใหม่ปรับปรุงใหม่พัฒนาแล้วจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น เพิ่มขึ้นเป็นเกือบเท่าตัวกว่าๆนะคะส่วนระหว่างประเทศก่อนหน้านี้อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าตารางเมตรก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กว่าตารางเมตร
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นต้นจำนวนผู้โดยสารจาก สามสิบ ก็เป็น สี่สิบ จำนวนผู้โดยสารก่อนหน้านี้นะคะที่อันนี้น่าจะเป็นรถนะถนนที่เข้าต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของการขยาย
อืม ค่ะ ใช่ มากขึ้น
มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการดูแลและความปลอดภัยภายในสนามบินถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบเหตุรวมถึงครอบครัวด้วย